สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อ สบายดียามแลง สิมาหาตัดหมากกล้วย เอ้า ก็บ่ให้พ่อพลอยไซมาดึงซอย เอา ทับเลย นอก พอดี มันหาหัว วีหักไป หัวลมออกเนาะ หัวลมออกมาหลายมื้อแล้ว มื้อใดฝนบ่ตก วี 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 บอกว่าให้ผู้หนึ่งมาอันนั้น ไผสิออกไปยอเอาบัดนี้ เอ้า จะไปบักบาทหนึ่งมันก็บวบลงแล้วแหล้ว มันหนักอยู่แล้วเฮ้ย ไก่ก็ถึกอยู่ มิวกี้ตื่นแล้วเนาะ มิวกี้ฮักก็นอนหว่างบ่าย 2 กว่าพี่น้อง เบิดมื้อตื่นตั้งแต่เช้า ฮักก็นอนหว่างบ่าย 2 กว่านี่ บ่มีคนไกวตื่นแล้วก็บ่จัก อันนี้ตอนนี้ใกล้จะฮอด 4 โมงละ นอนค่ำตื่นค่ำพอดี เดิกก็บ่นอนมื้อนี้ สะท้อนแสงพี่น้องทาง พันบาทหนึ่งไปบัวแล้วมันหัก ออกไปเอาทางนอกแล้วนะ ยกบ่ได้ดอก เปิดอันนะ ออกไปเอาได้บ่ ต้นนี้ต้นใหม่พี่น้องนี่ บ่ทันได้ตัดหวีซ้ำเนาะ มันหักกะบ่ทันได้ยาวเนาะ อันนี้ต้นน่ะ ต้นนี้ตัดปีแล้ว เท่ากับเหลือสองเครือทั้งโตอันนี้ใหม่ ซุ้มนี้แล้วบัดนี้สิออกปีใหม่อีก ตอนนี้บ่ทันได้ออก ใกล้แล้วแหละพี่น้องเอ้ย โอ้ คำปีหน้าเฮ็ดห้องน้ำยับมานี่มันสิบ่นำบ่เนาะเอ้ย สิบ่ได้ตัดกกกล้วยออกนำบ่นี่ คำสิยับให้มันวิดอีหลีมันก็พื้นที่มันบ่มีแหละ ก็ต้องได้ขุดบ่อส้วมใหม่ นี่ก็ทุบออก ขุดบ่อใหม่ประมาณช่วงนี้ ห้องน้ำก็สิยับเข้ามาอีก แล้วก็เฮ็ดแคบลงกว่าเก่า อันนี้มันกว้างเลยดิ กว้างๆ แต่ละห้องมีสองห้อง ห้องละบักกว้างๆ กว้างกินพื้นที่เปลือง เด้ น้ำท่วมเลย กอต้นนี้ตั้งแต่ตัดมะกล้วยกินเบิดตั้งแต่ยามหน้าแล้ง พวกเฮาก็สิตกปี ตกปีแล้วค่ะ สิเป็นมะกล้วยเครือเดียวนี่แหละพี่น้อง บ่ทันได้ตัดปีซ้ำ จริงมันพอตัดแล้ว แต่ยังบ่มีแนวเฮ็ดกินก็เลยยังบ่ได้ตัดนะเนาะ จริงมันพอตัดแล้วนะนี่ อันเดียวนี่แหละนี่ กินตั้งแต่ข้าวขึ้นเล้าพู้นละกะ หากะสิเกิดใหม่ เพราะว่าวังหันกกซุมนี่มันยังน้อยอยู่ ตัวอยู่เล้านี่ วังเล็กนะเสาะตาเด้อ ออกแสง ตะข่ายที่เฮ็ดกำแพงแล้วก็ม้วนๆ พับไปเนาะ ไคอยู่ มันยังอันนี้ได้พี่น้องเอ้ย ใช่ได้เฮ้ย หมากกล้วย เออ หมากกล้วยอยู่พู้นแหละ <laughs> ข้อยมัวแต่ไปเบิ่งกกนะ ตัดเอาเข้ามากองไว้ในเดิ่นเฮา ตายแล้วก็น้ำหลายๆ นะกกกล้วย โอ้ ไก่ก็จักมันยังก็ถึกอยู่ ให้อีนางตื่น กินนี่ตื่นแล้วก็หลับต่ออีก แนมขึ้นเทิงคือว่ามั่งบ่ตึงปานใด เอาบ่จอนเก็บมาแล้วก็ปิดหัวเนาะ คำดุแกะนี่แกะ แกะมันจั่งตายแห้งไว้ แล้วก็เผาไฟนี่บ่อนเผา เป็นบ่อนเผาขี้เหงื่อ เผาเศษนั่นเศษนี่ โอ้ย หมากบ่ใหญ่ปานใดเนาะนี่ มันบางเครือคือหมากใหญ่เกินไปแท้ๆ มันธรรมดาอันนี้ค่ะ มันตึงแล้วแต่ธรรมดา เครือนี่บ่ได้ปะมันซอด มันเบ่งแฮง มันหมอกเลย มันแก่แล้วก็เลย แม่เพิ่นว่าตัดโลด โอ้ หมากกล้วยนี่มันติดกันสามหน่วยพุ้นนี่ นี่ ตัวนี้หมากเบ่งอยู่แต่ก็ธรรมดา บ่ได้แบบหน่วยใหญ่แฮง เครือที่ตัดชุดก่อนๆ หน่วยใหญ่แฮงแฮงพี่น้อง อันนี้จักหวี หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก บ่หลายหวีปานใด ส่ำเครือใหญ่ๆ อะไรได้ หมากมันธรรมดาเด้ คือเป็นนั่นนี่ ตัวนี้ หักปีบ่ได้ยาวปานใดเด้ตัวนี้ ดีตัดใส่กระสอบไว้ บ่มไว้ให้มันสุก แม่เพิ่นว่าตัดโลดว่ะ ปกติสิถ่ามันสอดออกมาสองสามหน่วย เหลืองสอดมาจั่งสิตัดเนาะ แม่เพิ่นว่าให้ตัดบ่มไว้หลายมื้อ จั่งหวานคัก เพิ่นว่ามันสุกคัก เครือมันออกเปรี้ยวๆ เพิ่นว่า ก็เลยตัดก่อน หน่วยบ่ใหญ่อันนี้ค่ะ เครือก่อนๆ หลายเครือหน่วยใหญ่ๆ ถ้าหั่นออกมาพอดีจักสิได้จักหวีเนาะพี่น้อง ก็คือเก่า โอ้ ปีนี้ตัดกล้วยกอนี่หลายเครือเลยได้ จักหน่อยก็ต่อไปก็ตัวนัด ตัวหลักก็ตัวอยู่เล้าอยู่แล้ว แล้วก็มาตัวนี้ เดี๋ยวมันก็ตกมาใหม่อีก โอ้ ลมออกแล้ว สิเย็นๆ จักหน่อย โอ้ ลมออกแล้ว ยามเกี่ยวข้าวยามนี่เนาะ แต่ฝนยังบ่เบิดดอก ถ้าฝนเบิดจักหน่อยแฮงหนาวแล้วนี่ ไก่ก็อึกกระทึกดึกนองอยู่ เอามันตกเลยค่ะ หวีละ 10,000 ผู้ใดก็จะขายพี่น้อง หวีส่ำนี้แหล้วนี่บ่ได้ใหญ่ปานใด คำคือสุดก่อนๆ เนาะเฮ้ย หน่วยบักใหญ่ หวีบักใหญ่ เครือใหญ่แฮงกว่านี้ นี่ส่ำก็จะขายแถวตลาดส่ำนี้แหละ
สบายดีเด้อพี่น้อง
หน่วยมัน หน่วยบ่เบ่งรีบๆ ก็มีเด้พี่น้อง มันเบ่งเป็นบางหน่วยนี่ นี่ จะขายส่ำนี้แหละ หวี 10,000 ค่ะ กอนี่มีเครือนี่แหละน้อยกว่าหมู่ มันบ่ค่อยงามเนาะ แต่ว่ามันแก่บ่มหวานๆกิน ไว้ใส่มักกินได้แล้วเด้พี่น้อง กล้วยสุกสองหน่วยก็เบิด มิวกี้บ่กิน กินแต่อย่างเดียวมิวกี้ค่ะ หมากเกี้ยงที่เปลือกหนาๆหวานๆเด้ ราคาแพงๆเติบค่ะ หมากแนวอื่นหมากแอปเปิ้ลก็บ่กิน หมากเกี้ยงส้มๆเปลือกบางๆนะเพิ่นก็บ่กินอีก กินแต่แนวนั้นแหละ มิวกี้อย่างเดียวนั่นแหละ ผลไม้เพิ่นกิน หมากกล้วยหวานๆก็บ่กิน จักหวีละ สอง สี่ หก เจ็ด แปด โอ้ย 10 หวีหนึ่งเนาะ ตัวนี้เนาะ หวีที่ 11 ก็ได้ จักมีจักหน่วย คือเก่าแหละพี่น้อง ตัดกล้วยเครือแล้วก็ให้ป้าหวีหนึ่ง ให้น้าบ่าวหวีหนึ่ง ให้บ่าวพรแหน่ แล้วก็ที่เหลือก็แบ่งออกหน้าแหน่ แล้วก็ปะไว้เฮือนซุมเฮากินแหน่ แต่ละเครือหาเหลือประมาณ แบ่งกันแล้วก็เหลือมันสองสามหวีแหละ คนในเฮือนกินกะ มันสุกกะ บิผู้ละหน่วยผู้ละได้ไปเนาะ เราบ่มีแนวกินกับข้าว ฮองท้องกับข้าวซะก่อน บัดหวีปลายมันผัดเบ่งเนาะตัวนี้ ไอ้ยา นี่จักหน่วย สอง หวีนะสี่หน่วย สอง สี่ หก แปด 10 11 หวี 11 หวีเทิงปลายมันเนาะ เก็บใส่ซอกไว้เป็นพี่น้อง มันตันเนาะ นี่เนาะ ตันเนาะเฮ้ย ข้อยคิดว่าป่องนะ ระวังเด้อ ตะเลิน ตัดออกมาทับกกใบเตย นี่นะเฮ้ย เจ้ากวาดขี้ไก่บ่น่า จะมาใส่กกหุ่งตัวนี้นี่เด้อ ตะบิดหางามอยู่ เพราะค่อยย้ายมานี่เลยบ่งามอะ เฮ้ย คือจ่อดอกแหละนี่ เบิ่ง เบิ่ง เออ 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 เกือบล้ม โอ้ย จ่อดอกแล้วมันหุ่งผู้หรอวะนี่ ข้อยว่าแล้วข้อยปลูกกินบ่ค่อยเป็น กกเดียวนี่ข้อยปลูกเป็นมะฮุ่งผู้ซ้ำนี่ นี่ น่าจะมะฮุ่งผู้นะ มันมีดอกเดียว มีจีออกมาหลายดอก ผู้กะย่ามัน ปะไว้เอาดอกมัน อันนี้ เอาขี้ไก่ใส่เด้อ มันจะกวาดขี้ไก่บัดหน้า เวลาอันขี้ฝุ่นขี้ไก่ตามตาราง บ่จอนเพิ่นตะกะว่ามันลายมือ เพิ่นสิค่อยกวาดมาใส่ต้นไม้อยู่พี่น้อง ลูกตื่นแล้ว ตัดออกพี่น้อง มันทับกกใบเตย ทับน้ำมันนี่ ใช้หันแม่เบิดค่ะ ก็ปลูกกกเดียวเป็นปลูกหุ่งผูกซับ โอเคพี่น้องมะกล้วยกับประมาณ10 วี 11 วีหมากบ่ค่อยใหญ่เนาะ วีบ่ใหญ่หมากบ่ใหญ่มิวกี้ตื่นแล้วไป เบิ่งมิวกี้ก็ให้แล้วพ่อนคลิปหน้าไปแล้วสบายดีสวัสดีเด้อพี่น้อง